สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยนะคะสำหรับมีคนที่มีการถามเข้ามานะคะ คนใกล้ตัวเองนะคะ ระหว่างการซื้อหวยกับการซื้อหุ้นมันต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าคอหวย <laughs> ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นี่ขออภัยด้วยนะคะ เงินที่เราเอาไปซื้อหวยเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่ถูกนะ เงินมันหายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าใบหนึ่งมันซื้อมาแปดสิบบาทหรือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะไรก็แล้วแต่หรือซื้อไปเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรามานั่งลุ้นเนี่ย ในวันที่หวยออก หวยออกแล้วเราไม่ถูกเงินเราหายไปเลยนะคะ มันไม่ได้อะไรเลยสักบาทนะ แต่ถ้าเกิดเรามองในเรื่องของการซื้อหุ้นปุ๊บเนี่ย คนที่ทำการซื้อหุ้นถึงแม้ว่าคุณซื้อหุ้นไปแล้วสมมติว่าห้าบาท อยู่ดีๆมันตกมาเลยสี่บาท มีโอกาสที่จะเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันหายไปมันก็หายไปบาทเดียวถูกไหมคะ ถึงแม้ว่ามันซื้อแล้วมันจะติดลบ และการติดลบของหุ้นเป็นเรื่องปกติมาก มีโอกาสที่จะเป็นบวกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราซื้อไปห้าบาทน่ะ มันหายมันไม่ได้หายไปเลยห้าบาท มันอาจจะหายไปสักห้าสิบสตางค์สามสิบสตางค์ตามกลไกของเขานะคะ ซึ่งไม่ต้องตกใจถือไปเลยค่ะ ถือไปยาวๆ มีโอกาสเป็นบวกแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานดีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านี่จะมาบอกว่าหุ้นพื้นฐานดีนี่จะดูแบบไหนนะคะ เอานี้จะเอาข้อมูลมาจากเซ็ตมาให้นะคะ ไม่ใช่คิดเองนะคะ สอง โอกาสที่จะถูกนี่น้อยมากนะคะ การที่จะถูกหวยนี่น้อยมาก อันนี้คือข้อเสียของเขาสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะ สำหรับการซื้อหุ้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นแดง เราซื้อมามันเป็นแดง ซื้อมาอีกก็ยังแดงลงไปอีก ติดลบลงไปอีก โอกาสที่จะเป็นบวกมีนะคะ เพราะหุ้นมันคือการลงทุนนะคะ การลงทุนรูปแบบหนึ่ง ซึ่งโอเคมันมีความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าคุณยอมที่จะเสี่ยงกับหวยเนี่ย <laughs> จะถูกหรือไม่ถูกหรือไม่ทราบนะคะ ลองมาเสี่ยงกับหุ้นดูไหมนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะติดลบโอกาสเป็นบวกก็มีโอกาสที่จะทำกำไร แล้วหุ้นบางตัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะติดลบ แต่ก็จะยังได้ปันผลอยู่นะคะ อย่าง ที ที ดับเบิลยู อย่างเงี้ย ตอนที่โอซื้อเข้ามาเนี่ยก็ติดลบนะคะ ติดลบแต่ก็ยังได้รับปันผลจากเขานะคะ ที ที ดับเบิลยู เนี่ยน้ำประปาเนาะ ผลิตน้ำประปาให้ส่วนภูมิภาคนะคะ ได้ปันผลอยู่ สามสิบ บาทนะคะ ที พี ไอ พี พี ก็ได้ปันผลอยู่ สิบเอ็ด บาท อันนี้ยังถือไม่ครบปีเลยนะ แล้วหุ้นติดลบด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะได้กำไร ถึงแม้ว่าตอนนั้นมันจะยังติดลบอยู่ มันยังไม่ได้กำไรเนาะ มูลค่าหุ้นมันยังยังยังไม่ปรับขึ้นเป็นบวก แต่เราก็จะสามารถได้เงินได้รับประโยชน์จากการปันผลของหุ้นอยู่นะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเนาะ แล้วก็ข้อดีของหวยที่ที่เราเห็นนะ ถ้าถูกคือได้มากเกินกว่าราคาหลายเท่านะ อันนี้เราก็ไม่เคยเล่นเล่นหวย ไม่เคยถูกลอตเตอรี่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อไป อ่ะประมาณนึง ถ้าเกิดว่าถูกมันก็ได้มหาศาล อันนี้เราเห็นด้วย อันนี้ก็คือข้อดีของเขา แต่ก็นานๆทีเนาะสำหรับใครที่ชอบชอบลุ้นก็ก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่เรามาดูฝั่งหุ้นบ้างนะคะ ทุกคนมีโอกาสเข้าถึงหุ้นได้นะคะ แม้ว่าจะเงินน้อยหลักร้อยเราก็เล่นได้ มีเงินสี่ห้าร้อยคุณเปิดมาหุ้นแล้วคุณซื้อได้เลย เพราะว่าหุ้นพื้นฐานดีเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงเสมอไปนะคะ เพราะว่าถ้าคุณจะเล่นหุ้น Big Cap เนี่ยคุณก็เล่นได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าคุณรับความเสี่ยงตรงนั้นได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีเงินน้อยเราก็ดูมาดูนะคะว่าหุ้นที่อยู่ในเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยเนี่ยมีการซื้อขายกันเยอะมากในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยห้าสิบอันดับแรกหรือว่าหนึ่งร้อยอันดับแรกเนี่ยหุ้นตัวไหนเป็นหุ้น พื้นฐานดี แล้วก็เราก็สามารถเก็บได้ซึ่งหุ้นพื้นฐานดีบางตัวเนี่ยตัวหนึ่งราคา ห้าหก บาทก็มีอย่างตอนที่โอซื้อบ้านปูเข้ามาเนี่ยราคาแค่หกบาทกว่า ตอนนี้ขึ้นไปสิบเอ็ดบาทแล้วนะคะ ซึ่งตอนซื้อมาติดลบแล้วก็ติดลบลงมาด้วยซื้อช่วงโควิดนะคะหกบาทกว่า ตอนนี้ขึ้นไปสิบเอ็ดบาทแล้ว อันนี้มันก็สามารถที่จะ กลับมาฟื้นตัวได้ทำให้เรามีกำไรขึ้นมาได้ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นข้อ ความแตกต่างระหว่างการซื้อหวยกับการซื้อหุ้นนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบก็เป็นไรเนาะแต่สำหรับในฐานะที่โอไม่เล่นหวย แต่ว่าโอลงทุนในหุ้น เพื่อที่ว่าเก็บออมในในระยะยาว เก็บไว้ใช้ยามเกษียณเนี่ยก็เลยเอามาแชร์กันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ